ตัวใหม่มา นะคะ ชื่อของเขาคือ CBD Moisturizer Cream กระปุกแบบนี้ โอ้เนื้อครีมสีสีสีขาวครีมครีมอ่าขาวออกมุกๆเนาะใช่เนื้อครีมสีขาวออกมุกๆกลิ่นเป็นไงคะอ่ะให้ลูกค้า test ดีกว่าเราจะได้เอาเอาแบบจากความรู้สึกเลยตรงๆกลิ่นเป็นไงไหนพี่ลองดมสิ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
อืมกลิ่นก็ไม่ได้แบบไม่ได้มีกลิ่นหอมแบบแต่กลิ่นกลิ่นแบบปกติเนาะน่าจะไม่ได้มีมีแบบว่าหัวน้ำหอมใส่ผสมเข้าไปเดี๋ยวเราลองมาห้าจุดเลยจะดูว่าอ่าออยพูดตามความจริงเลยนะลูกว่าเนื้อครีมเหนียวไหมเหนอะหนะไหม
อุ้ย เย็นอ่ะ
อ่าเป็นยังไงสัมผัสแรก
เนื้อครีมเย็นมากเลยค่ะ
รู้สึกถึงความแบบว่าเย็นผิวเนี่ยหรอ
ใช่ใช่เนื้อครีมมันเย็น
อ่ะเดี๋ยวเรา ที่ลงไม่เยอะเพราะว่าเราจะดูว่าความชุ่มชื้นของเขาประมาณไหนใช่ถ้าลงเยอะเดี๋ยวมันน้องออยจะไม่ชอบ
ประมาณนี้ ทาแล้วไม่ได้กลิ่นอะไรเลย
โอ้เนื้อครีมเข้มข้นนะคะ
เข้มข้นมากทานิดเดียวก็พอค่ะ
เนี่ยที่เห็นมันนิดเดียวใช่ที่เราลงเนี่ยเราจะให้เห็นว่านิดเดียวแต่ทั่วหน้าเนี่ยค่ะจะเห็นความที่ว่าคือขณะเราเพิ่งขัดขัดหน้าไปเนี่ยพอทาปุ๊บแบบครีมผิวหน้ามันจะดูดครีมเข้าผิวแต่อันเนี้ยเนี่ยมันยังมีความชุ่มชื้นอยู่เลยคือมันไม่ได้แบบว่าแห้งเร็ว
ใช่ใช่ใช่
อ่าแสดงว่าเขาสามารถเก็บกักความชุ่มชื้นในผิวหน้าของเราได้ดี
ทาแค่นิดเดียวก็พอค่ะ
เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะผิวมันก็ใช้ได้แต่เราก็ใช้นิดเดียวอ่าไม่เปลืองด้วย อ่ารู้สึกแสบหน้าไหม
ไม่ค่ะ
เพราะเพราะว่าเราเพิ่งขัดเสร็จแล้วก็ลงเลย
มันเย็นเย็นนุ่มๆแบบสบายสบาย
อ่าแต่ว่ามันไม่มีกลิ่นแบบว่า อ่ารันจวนใจกลิ่นแบบว่าอุ้ยหอมสดชื่นมันไม่มีกลิ่นเนาะ
ไม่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 
อ่ามันจะกลิ่นแบบเฉยๆค่ะจะไม่ได้กลิ่น อืมอ่านะคะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเป็นขั้นตอนแต่งหน้าอันนี้เราก็มา test ครีมกัญชงนะคะของคังเซนตัวใหม่ค่ะ CBD Moisturizer Cream น้องออยจัดไปแล้วหนึ่งกระปุกนะคะเพราะว่าพอทำหน้าเสร็จแล้วลองลอง test ลองทาให้น้องออยน้องออยรู้สึกเป็นไงชอบ
ชอบค่ะรู้สึกเนื้อครีมเย็นนะคะทาไม่ต้องมากนะคะแตะนิดเดียวแต้มทั้งหมดห้าจุดนะคะ
อ่าเนื้อครีม อ่า อ่า
ทาแล้วมันชุ่มชื่นถ้าเกิดจริงๆ
ค่ะมันใช่ไหม
คนที่ผิวแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทาได้นะคะ
อืม ค่ะนี่น้องออยก็จัดไปหนึ่งกระปุกนะคะแล้วก็